มาดูถอดปั๊มนะครับ ถอดเลยครับ ถอดทะแยงนะครับ ดึงปั๊มขึ้นมาครับ โอเคเดี๋ยวนะช้าๆเนาะดึงมาครับ โอ้โหสภาพ โอ้โห กองเปื่อยหมดแล้วนะครับโอ้โหสภาพไม่เหลือเลยนะครับแสดงว่ากองหลุดลุ่ยแล้วนะครับแกะออกมาเลยครับ โอเคครับ แกะโอลิงออก โอ้โหเละ เละนะครับพิสูจน์อีกทีลองต่อตรงเลยครับ ลองต่อตรงเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะแกะ ปั๊มชนิดนี้นะครับก็ตั้งแต่รุ่นสเต็ป4มานะครับก็จะสามารถแกะเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มได้ นะครับ เดี๋ยวให้นายช่างแกะเลย นะเป็นนักเรียนมาเรียนนะครับ
โอเคครับ
ปั๊บ
ผม อันนี้ไฟบวก
ครับ จริงๆเราก็ test แล้วนะตอน test นอกปั๊มเนาะ
ครับ
แต่บางทีเรามาเช็คอีกทีนึงว่าขั้วมันหลุดหลวมไหม บางทีเราอย่าไปเข้าใจว่าปั๊มเสียเนาะบางทีขั้วมันหลุดหลวมเนี่ย นะครับอันนี้ก็ test เลย test กันสดๆนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าไม่รู้ลองดู
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาเหลี่ยมนิด
ได้ไหม หามุมแตะถึงไหม
ถึงครับอาจารย์ตรงครับ
ผมช่วยจับไหม
ได้ครับ อาจารย์ช่วยจับผมตรงนี้ครับ
จับตรงนี้เนาะ
ครับผม
จับเป็นสะพานไฟ
ครับ
ตอนนี้ก็จะจิ้มขั้วบวกขั้วลบนะครับสีดำสีน้ำตาลนะครับเหมือนที่เราเทสข้างนอก
โอเค ผมจิ้มนะครับ
จิ้มเลย
ครับ
โอ้โหไม่มีอาการสั่นของมอเตอร์เลยนะครับมีครับมีอาการแบบมันกึกแต่มันไม่ไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ชัดเจนครับเป็นที่ มอเตอร์ นะครับเราก็จะทำการถอดเปลี่ยนมอเตอร์กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดเปลี่ยนมอเตอร์กันนะครับในเทปต่อไปครับปัญหาเราเจอแล้วครับปัญหาเราเจอแล้วนะครับก็เป็นปัญหาที่ปั๊มแน่แน่นอนแล้วครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูในเทปต่อไปการ นี่เราจบแล้วการหาปัญหาเจอแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในเทปต่อไปคือการเปลี่ยนปั๊มครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเปลี่ยนปั๊มแบบไหนเปลี่ยนมอเตอร์แบบไหนมอเตอร์ type อะไรนะครับเพราะเราอยู่ๆไปซื้อมอเตอร์มาผมได้ยินจากนักเรียนนะ นักเรียนบอกว่าบางคนไปซื้อปั๊มมาผิดมอเตอร์มาผิดใช่ไหม
ครับ
ทำไงครับ
ตัดขาอาจารย์
ไปตัดขาอย่างนี้มันผิดนะครับเราก็ต้องเลือกให้มันถูกนะครับว่าเราจะเลือก type ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ